บทที่สิบหก ภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนาวาคะเมยยานะปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถตีตัมปะหีนันตังอปัตตัญจาอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึง ก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถาตัตถาวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปัง ตังวิทธามนุปลูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวากิจจมาตปัง โกณชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตามตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิกเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบ ย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนั่นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบเจ็ด อภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมหิ ชรัง อนาติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิ พยาธิง อนาติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิ มรณัง อนาติโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสโกมหิ กัมมทายาโท กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตาสทายาโทภวิสามิ เราจักทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาท คือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเวกิตาพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันทุกๆวันเทอญ บทที่สิบแปด พรหมวิหารภาวนา เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาถาปินทิกัสสาราเมตัระโคภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตาทะโวจะเมตตายภิกขเวเจโตมุติยา อาเสวิตายภวิตายภหุรีกตายญาณีกตายวัตถุกตายอนุทิตายาปริจิตตายาสุสามารัทายาเอกาทสานิสังสาปาติกังขากตเมเอกาทสาสุขังสุปติสุขังปฏิพุชตินปาปกังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตาราคันตินาสะอัคคิวาวิสังวาสัทธังวากามติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปัสสีทติอาสัมโมกาลังกโรติอุตตริงอปาติวิชันโตธัมมโรคูปโคโหติเมตตายภิกขเวเจโตมุตยาอาเสวิตายภาวิตายภวุรีกตายญาณีกตายวัตถุกตายาอนุทิตายาปริจิตายาสุสามารถายาอิเมเอกาทสานิสังสาปาติกังขาอิติอัตติอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตติโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตติทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตหากาเลหิ โอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกาตเมหิปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังเวนตุสัพเพปานาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพภูตาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปุคลาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังปริหารันตุติเมหิปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิสตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพพาอิทิโยเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังปริหันตุสัพพาปุริสาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังปริหันตุสัพเพ อริยาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมรันตุสัพเพอริยาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตตานังปริหันตุสัพเพเทวาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมรันตุสัพเพมนุสสาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมรันตุสัพเพวินิปาติกาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตตานังปริหารตุติอิเมหิสตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิทัตหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพพระติมายติสายาสัตตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมรันตุสัพเพปจิมายติสายาสัตตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมรันตุสัพเพอุตรายติสายาสัตตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมรันตุสัพเพทักขินายติสายาสัตตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมรันตุสัพเพพระติมายติสายาสัตตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตตานังมรันตุสัพเพปจิมายติสายาสัตตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมรันตุสัพเพ อุตตรายานุสายาสัตตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมรันตุสัพเพทักขินายานุสายาสัตตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมรันตุสัพเพหิมายานิสายาสัตตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตตานังมรันตุสัพเพอุปริมายานิสายาสัตตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตตานังมรันตุสัพเพพระติยายาทิสายาปานาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตตานังมรันตุสัพเพปจิมายาทิสายาปานาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ อุตตรายติสายปานาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมรันตุสัพเพทักขินายติสายปานาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตตานังมรันตุสัพเพปรติมายาอนุทิสายปานาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมรันตุสัพเพปจิมายานุสายปานาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตตานังมรันตุสัพเพอุตรายานุสายปานาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมรันตุสัพเพทักขินายานุสายปานาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมรันตุสัพเพหิติมายาสายาปานาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมรันตุสัพเพอุปริมายาติสายปานาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมรันตุสัพเพปรติมายาติสายภูตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมรันตุสัพเพปจิมายาติสายภูตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตตานังมรันตุสัพเพอุตรายาติสายภูตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมรันตุสัพเพทักขินายาติสายภูตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมรันตุสัพเพปุรติมายานุสายภูตาอเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมรันตุสัพเพปจิมายานุสายภูตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมรันตุสัพเพอุตรายานุสายภูตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมรันตุสัพเพทักขินายานุสายภูตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมรันตุสัพเพหิติมายาติสายภูตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมรันตุสัพเพอุปริมายาติสายภูตาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตตานังมรันตุสัพเพปุรติมายาติสายปุคลาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมรันตุสัพเพปจิมายาติสายปุคลาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมรันตุสัพเพอุตรายาติสายปุคลาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตนังมรันตุสัพเพทักขินายาติสายปุคลาเวราอภยปชานีกาสุขีอัตตานังมรันตุสัพเพปรติมายาติอนุทิสายปุคลาเวรา อัพยาปชานีกาสุขีอัตนังมนันตุสัพเพปัจฉิมายานุสายปุคลาเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตนังมนันตุสัพเพอุตรายานุสายปุคลาเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตนังมนันตุสัพเพทักขินายานุสายปุคลาเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตตานังมนันตุสัพเพเหติมายาติสายปุคลาเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตนังมนันตุสัพเพอุปริมายาติสายปุคลาเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรถิมายาติสายาอัตตภาวะปริยปันนาเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตนังมนันตุสัพเพปัจฉิมายาติสายาอัตตภาวะปริยปันนาเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตนังมนันตุสัพเพอุตตรายาติสายาอัตตภาวะปริยปันนาเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายาติสายาอัตตภาวะปริยปันนาเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตนังมนันตุสัพเพปุรถิมายานุสายาอัตตภาวะปริยปันนาเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตนังมนันตุสัพเพปัจฉิมายานุสายาอัตตภาวะปริยปันนาเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตนังมนันตุสัพเพอุตตรายานุสายาอัตตภาวะปริยปันนาเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาอัตตภาวะปริยปันนาเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตนังมนันตุสัพเพเหติมายาติสายาอัตตภาวะปริยปันนาเวรา อัพยาปชานีกาสุขีอัตนังมนันตุสัพเพ อุปริมายาติสายาอัตตภาวะปริยปันนาเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตนังมนันตุสัพพา ปุรัตถิมายาติสายาอิทิโยเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตนังมนันตุสัพพาปัจฉิมายาติสายาอิทิโยเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตนังมนันตุสัพพาอุตรายาติสายาอิทิโยเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายาติสายาอิทิโยเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปุรัตถิมายาอนุทิสายาอิทิโยเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายานุทิสายาอิทิโยเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพพาอุตรายานุสายาอิทิโยเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพพาทักขินายานุสายาอิทิโยเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพหิติมายาทิสายาอิทิโยเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพพาอุปริมายาทิสายาอิทิโยเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาทิสายาปุริสาเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาปุริสาเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาปุริสาเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาปุริสาเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายานุสายาปุริสาเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายานุสายาปุริสาเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุสายาปุริสาเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุสายาปุริสาเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพหิติมายาติสายาปุริสาเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาติสายาปุริสาเวราอัพยาปชานีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาติสายา อาริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังวรันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาอริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังวรันตุสัพเพอุตรายาทิสายาอริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังวรันตุสัพเพทักขินายาทิสายาอริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังวรันตุสัพเพปุรัติมายานุสายาอริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังวรันตุสัพเพปัจฉิมายานุสายาอริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังวรันตุสัพเพ อุตรายานุสายาอริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังวรันตุสัพเพทักขินายานุสายาอริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังวรันตุสัพเพหิติมายาติสายาอนัริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังวรันตุสัพเพอุปริมายาติสายาอริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังวรันตุสัพเพปุรติมายาติสายาอนัริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังวรันตุสัพเพปัจฉิมายาติสายาอนัริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายาติสายาอนัริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังวรันตุสัพเพทักขินายาติสายาอนัริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังวรันตุสัพเพปุรติมายานุสายาอนัริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังวรันตุสัพเพปัจฉิมายานุสายาอนัริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังวรันตุสัพเพอุตรายานุสายาอนัริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังวรันตุสัพเพทักขินายานุสายาอนัริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังวรันตุสัพเพหิติมายาติสายาอนัริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังวรันตุสัพเพอุปริมายาติสายาอนัริยาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังวรันตุสัพเพปุรติมายาทิสายเทวาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังวรันตุสัพเพปัจฉิมายาติสายเทวาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังวรันตุสัพเพอุตรายาติสายเทวาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังวรันตุสัพเพทักขินายาติสายเทวาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังวรันตุสัพเพปรติมายาอนุทิสายเทวาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังวรันตุสัพเพปัจฉิมายานุสายเทวาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายานุสายเทวาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังวรันตุสัพเพทักขินายานุสายเทวาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังวรันตุสัพเพหิติมายาติสายเทวาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังวรันตุสัพเพอุปริอายาติสายเทวาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังวรันตุสัพเพปรติมายาติสายามุสาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังวรันตุสัพเพปัจฉิมายาติสายามุสาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังวรันตุสัพเพอุตรายาติสายามุสาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังวรันตุสัพเพทักขินายาติสายามุสาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังวรันตุสัพเพปรติมายานุสาย มนุสาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังวรันตุสัพเพปัจฉิมายานุสายามนุสาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังวรันตุสัพเพอุตรายานุสายามุสาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังวรันตุสัพเพทักขินายานุสายามนุสาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังวรันตุสัพเพหิติมายาติสายามนุสาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังวรันตุสัพเพอุปริมายาติสายามนุสาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพพุรติมายาติสายาวินิปาติกาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังวรันตุสัพเพปัจฉิมายาติสายาวินิปาติกาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตนังวรันตุสัพเพอุตรายาติสายาวินิปาติกาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังวรันตุสัพเพทักขินายาติสายาวินิปาติกาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังวรันตุสัพเพปรติมายาอนุสายาวินิปาติกาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังวรันตุสัพเพปัจฉิมายานุสายาวินิปาติกาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังวรันตุสัพเพอุตรายานุสายาวินิปาติกาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังวรันตุสัพเพทักขินายานุสายาวินิปาติกาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังวรันตุสัพเพหิติมายาติสายาวินิปาติกาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังวรันตุสัพเพอุปริมายาติสายาวินิปาติกาเวราอภยาปชานีกาสุขีอัตตานังวรันตุติอิเมหิตสหากาเลหิติสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีระนังวเฉตวาปีระนายะอุปคาตังวเฉตวาอนุปาคาเตนะสันตาปังวเฉตวาสันตาเปนะปริยาทานังวเฉตวาอปริยาทาเนนาวิเหสังวเฉตวาอวิเหสายาสัพเพสัตตาอเวริโนโหตุมาเวริโนสุขิโนโหตุมาทุกขิโนสุขิตตาโหตุมาทุกิตตาติเออิเมหิอัตตาหากาเรหิสัพเพสัตตาเมตตายติเมตตาตังธัมมังเอ เจตายติติเจโตสัพพยาปาทาปริ ปริยุทธาเนเนหิมุจจติติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพัมมหาวิภา มหาลภาวนานิธิตา บทที่สิบเก้าเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจาเมหิสัมปตังบุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทาทันตุสัทธายาสีรังลากันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคาชันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันตเตเชระกังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันตเตเชระกังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันตเตเชระกังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันตเตเชระกังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันตเตเชระกังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันตเตเชระกังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันตเตเชระกังพันธามิสัพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันตเตเชระกังพันธามิสัพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันตเตเชระกังพันธามิสัพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ